ครับก็จะมีน้ำมะเขือเทศนะครับมีน้ำมะม่วงครับผมตามด้วยน้ำผึ้งมะนาวของเราครับผมแล้วก็จะมีซอสนิดนึงนะครับซอสตัวนี้จะให้ความสดชื่นที่ว่าว่ามันจะเผ็ดนิดเผ็ดนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีเกลือครับตามด้วยผงออริกาโน่นิดหน่อยครับผมนะครับแล้วก็จะมีลูกชุบปิดท้ายนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
อ๋อ นี่คือลูกชุบไม่ใช่พริกจริงๆใช่ไหม
อ่ะ ใช่ลูกชุบนะลูกชุบนะครับ
ตอนแรกผมมาตกใจมากว่าจะใส่เนื้อเข้าไป
เหมือนพริกใช่ไหม
อ่าทานได้ตามปกตินะครับผมอ่าขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มที่น้ำมะเขือเทศ
อ๋อ
ค่ะ
ก่อนนะครับ
ครับผม
ใส่ลงไปเลยครับ
เครื่องแน่นมากนะคะแค่น้ำ
ใช่
นั่นนั่นดีครับผม
<laughs> จะแก้ว
น้ำมะม่วงครับผม
น้ำหนึ่งแก้ว
น้ำมะม่วง
อ่าน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งของเราจะมีกลิ่นมะนาวนิดหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นซอส
คือทาบาสโก
ซอสเผ็ดใช่ครับผม
ปกติเป็นคนชอบทานเผ็ดไหมคะ
ไม่ค่อยเลยครับผมได้นิดหน่อยอันนี้ไม่รู้ว่าจะทานได้หรือเปล่า
แต่
อ่าลองชิมดูก่อนลองชิมค่อยๆจิบนะครับ
เดี๋ยวรู้ค่ะ
เน้นย้ำว่าค่อยๆจิบ
อันนี้คือ
เดี๋ยว
นะครับผม
เฟยลองชิมแล้วใช่ไหม
รู้ค่ะ ที่จริงก็ยังเหมือนกันค่ะพี่มิว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวคุณเฟย์คุณเฟย์ได้ชิมด้วย
เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวคุณเฟย์ได้ชิม
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
ใครอยากเห็นน้องมิวเชคมั่งอ่า
ในซีรีส์ก็เห็นบ่อยแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าลองเลยครับ
จะทำต้องยังไงนะครับ
จับนี่อ่า
อย่างแรกคือต้องจับให้แน่นก่อนนะ
จับจับให้แน่นก่อนครับ
มันจะไม่ fresh ออกมาใช่ไหม
อ่า
เนี่ย
โอเค
อ่า
ได้อยู่
แล้วเวลาแบบที่เขาทำกันแบบเชี่ยวชาญนี่ต้องทำท่ายังไง
ก็ปกติครับแต่แต่แต่ก็ใส่แรงไว้หน่อยนึงครับผม
อุ้ยแต่อันนี้มันเย็นมากเลยนะมันเย็นมันเย็นเพราะน้ำแข็งหรือว่า
อ่าใช่ใช่ ใช่น้ำน้ำแข็งครับที่เราตักน้ำแข็งลงไป
อ๋อผมนึกว่าอย่างนั้น <laughs> นึกว่าเย็นด้วยตัวมันเองแต่มันเย็นมากเลย
เป็นไงฮะ
อันนี้คือง่ายๆแค่นี้เลยใช่ไหมคะสำหรับหนึ่งสูตร
ใช่ใช่ครับง่ายๆอ่าพอแล้วครับผมอ่า
เจ็บใจค่ะเจ็บใจ
เปิดนะ
เพลินเพลิน <laughs> มือเย็นเฉียบ <laughs> โอ้
ตื่นเต้นกับอะไรนะคะ <laughs> ทุกสิ่ง
ทุกสิ่ง <laughs> ผมจะเอาหมายถึงผมใช่ไหมมีลูกชุบลูกชุบ
ลูกชุบครับผมอ่าบ่งบอกว่า
ผมบอกว่าเผ็ดใช่ไหม
อ่าเครื่องดื่มนี้จะมีความเผ็ดนิดนึง
อ่านี่ทุกคนจะได้ชิมด้วย
อ่าน้อง
โอ
ครับ
มิวครับอันนี้หลอ้ดครับผม
ทำเสร็จแล้วก็ได้ชิมทันทีนะคะเรียกว่าเป็นแบบ
เดี๋ยวน้องมิว
real time มากๆเป็นยังไงคะเผ็ดไหมคะอ๋อยัง <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเราจะเห็นพี่มิวเผ็ดพร้อมกันนะคะวันนี้
อันนี้ของคุณเฟย์ครับผมลองจิบดูก่อนเหมือนกัน
ได้ค่ะเมื่อกี้ใส่แบบว่าทาบาสโกเยอะเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ๋อใส่
ไหน
นิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่ได้เยอะเลย
สอบความรู้สึกนิดนึงเป็นยังไงคะ
ตื่น <laughs> ตื่นสมชื่อเลยครับผม
อืม
อ่าตาเฟแล้วตาเฟ
อ่าชนหน่อยนะคะ
สนแล้ว
อ่าชนชนชน
ปั๊มได้เลยครับ
ค่อยๆนะค่อย
เดี๋ยวผมผมถือไม้ให้ก่อนมันจะได้สะดวก
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เหมือนเหมือนทานสปาเกตตี้นิดนึงเหมือนกัน
อ่าจะคล้ายๆจะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
ใช่ไหมสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าที่ที่พวกเราชิมกันอยู่รสชาติเป็นยังไงสามารถหาหาซื้อได้ด้านด้านข้างนี้เหมือนกันนะคะอยู่
ใช่
ครับผม
ที่ราคาแก้วละแปดสิบบาทค่ะรับรองว่าตื่นแน่นอนวันนี้พี่มิว confirm
ครับ confirm ตื่นแน่นอนครับมันมันเผ็ดจนคันหัวแล้ว มันรู้สึกยิบยิบที่หัวเลย
ค่ะ
อันนี้อาจอาจอาจจะไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ใช่อ่า
อาจจะผมจะเป็นคนใส่นะครับผมอันนี้คือ
อ่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมิวเทใส่แก้วอันนี้เดี๋ยวเราสำรองไว้เฉยครับไม่เป็นไร
อะไรครับอันนี้คืออะไร อ้าว
อ๋อสำรอง
<laughs> เขาตั้งไว้ทำไมอ่ะ
คือสำรองหมายถึงว่าถ้าเราอยากได้ความเข้มข้นของรสมะเขือเทศเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเราก็
ใช่ครับผม
คะเชฟ อ่
เราค่อยใส่เพิ่มใช่ไหม
ใช่
า
ครับตอนนี้เราใส่ไหมครับ
ไม่ใส่เหมือนกันค่ะ
อ่ายังไม่ต้องใส่ครับอันนั้นเดี๋ยว
เอา
เอาเป็นท็อปปิ้งครับผม
เราทำถูกแล้วค่ะพี่มิวเดี๋ยวจะให้พี่มิวช่วยปั่นแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวผมจะเป็นคนยืนดูดีกว่า
<laughs>
มีชื่อว่าอะไรนะครับซันชาย
สั้นชายครับผม
ซันชาย
อันนี้เป็นเมนูที่มีวิปครีมด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับมีวิปครีมด้านบนครับผม
เป็นเมนูที่แบบ create ยิ่งใหญ่มากระหว่างรอปั่นนะถามความรู้สึกพี่มิวดีกว่าวันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาเป็นเรียกว่าได้มาร่วมงานของดอยคำ
โอ้คือต้องเล่าก่อนว่า
ค่ะ
ช่วงช่วงปีที่แล้วครับผมมันมันเป็นช่วงที่เหมือนถ่ายซีรีส์เยอะแล้วรู้สึกว่าหน้าหน้าโทรมมากจนมีแบบมีน้องมีน้องที่รู้จักคนหนึ่งเขาแนะนำว่าให้ลองมาทานดอยคำดูลองทานน้ำมะเขือเทศแบบให้ทานวันหนึ่งกล่องหนึ่งก็พออะไรเงี้ยครับผมก็หลังจากนั้นก็ลองก็เชื่อเขาแล้วแบบไปซื้อมาทานจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะอันนี้ทานจริงๆซื้อมาทานจริงๆเลยเอ้านี่ก็พูดจริงๆเลยเนี่ย
ค่ะ ปกติเป็นคนดูไม่น่าเชื่อถือเหรอคะ
เขาเขาบอกชอบชอบเหลี่ยมเยอะปกติ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อแต่ว่าอันนี้ทานเองจริงๆแล้วก็เห็นเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงจริง
อันนี้พูดจริงๆนี่พูดจริงๆใช่ใช่ครับผม
เพราะว่าพี่มิวงานเยอะมากแทบจะออกงานทุกวันเลย
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่ทำให้แบบทุกวันนี้เรายังเรียกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้อยู่
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่าอันนี้โอเคหรือเปล่าจะได้เอาไปเติมระหว่างวัน
<laughs>
อันนี้โอเคครับโอเคแตกต่างจากเมนูแรกครับผม
อันนี้รสชาติจะออกเป็นประมาณไหนคะ
อันนี้จะออกอ่ามีความเปรี้ยวนิดนึงครับตบท้ายนะครับผมแล้วก็จะมีความมันของวิปครีมด้วย
อื
อืมครับ
ครับ
มดูเป็นส่วนผสมที่ที่แปลกใหม่มากๆค่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
เมื่อกี้เฟคือแบบคิดคิดนานมากเลย
คือรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนจะไม่เข้ากันแต่ว่าเข้ากันคือเขาคิดมาแล้ว
อ่าเราต้องต้องลองชิม
ใช่ครับ
ลองให้พี่มิวลองที่ตกแต่งดู
ก่อน แล้วก้อนๆนี่คืออะไรครับผม
อันนี้คือเป็นมะเขือเทศเชอร์รี่อบแห้งครับผม
อ่าค่ะ
อ่
อ่า
ดูไปดูมาเหมือนนี่เลยนะ
อ่ะเหมือนเดิมครับลองชิม
ชานมปั่น <laughs> เป็นชานมปั่นใส่วิปครีม
เดี๋ยวคุณเฟย์คุณเฟย์รอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวอันนี้ให้พี่มิวชิมก็ได้เพราะว่า
อ่าครับ
อ่าโอเค
น่าจะใช่ทางมากกว่า
เดี๋ยวรอนี่ก่อนดีกว่ารอดูแฟนๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
เรารอดู reaction ก่อนนะ
ใช่ เฮ้ยมีคน confirm แล้ว
เชื่อถือได้เลยเปล่า แต่ว่ายังเต็มแก้วอยู่เลยนะตรงนั้นนะ
ไม่เป็นเออถ้าอร่อยต้องหมดสิเฮ้ยพยักหน้ากันเต็มเลยเด็ดใช่ไหมครับวันนี้งานเดี๋ยวผมขอลอง
อ่าครับผม
วิปครีมอร่อยเหรอคะ
เอาต้องบอกว่า
ต้องลองต้องลองดื่มไปถึงข้างล่างด้วยนะคะทุกคน
ต้องบอกว่าน้ำมะเขือเทศอร่อยสิ
อืม
อ๋อกินด้วยกันอร่อย
ทุกคนสามารถจะหาซื้อวัตถุดิบเหล่านี้เอาไปทำที่บ้านได้นะเพราะว่าขั้นตอนไม่ได้ยาก
อุ้ย อันนี้อร่อยจริงอร่อย
คือส่วนผสมน้อยมากแต่ว่าเหมือนกับว่าทำให้หลายๆคนที่รู้สึกว่า กลิ่นของน้ำมะเขือเทศบางทีอาจจะแรงเกินไปใช่ไหมคะแบบนี้ก็จะทำช่วยทำให้แบบเราดื่มง่ายขึ้นเยอะมาก
ว่าอันนี้ชอบครับอันนี้ชอบครับ
ดีไหมคะ สดชื่น
อยากอยากจะถอด face shield มาตั้งใจกินเลยตอน
อืม
อร่อยครับผม
อือฮึ
ทานให้หมดเลยก็ได้นะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วมีอีกเมนูหนึ่ง
ได้ไหมเนี่ย
อ่าเรายังมีอีกเมนูหนึ่งนะ
เราต้องชิมอีกเมนูหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มเมนูต่อไปเลยไหม
อันนี้ทุกคนทานหมดจริงๆแปลว่า แปลว่าอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยใช่ไหม
เข้าทางเข้าทาง
มีคน
อ่าตามด้วยน้ำมันเบอรี่ครับผม
ชื่ออะไรนะครับ
มันเบอรี่ครับ
ก็คือเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่ใช่ไหมคะ
เบอร์รี่
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้น่าจะทานง่ายแน่เลย
ทานง่ายครับทานง่ายอร่อยด้วย
เหมาะกับสาว
แล้วก็ตามด้วยผงสมุนไพรครับผม
คือไอ้มิ้นท์เมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ๆซึ่งผงนี้สามารถหาซื้อได้ที่นี่ด้วยไหมคะ
หาซื้อได้ครับ
กลิ่นเป็นไงคะ ได้กลิ่นหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้กิน <laughs> ดมไม่ถึง
<laughs> อ่าแต่ว่าเดี๋ยวในเครื่องดื่มเนี่ยจะมีอ่อนๆออกมานะครับ
อ๋อค่ะ
ตามด้วยน้ำผึ้งมะนาวครับผม
นึ่งมะนาว
อันนี้เป็นเมนูเชคเหรอคะ
ใช่เมนูเชคครับ ครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่
นี่เรานี่เราไม่ต้องใส่
น้ำแข็งให้ยังก่อนครับอันนั้นยังก่อน
อ๋อนี่ตกแต่ง
เดี๋ยวได้รับบทเชคอีกอะค่ะ
แล้วบดฉีก
ทุกคนเตรียมตัวนะครับ <laughs>
<laughs>
เตรียมตัวถ่ายรูปใช่ไหมคะ
เตรียมตัวดูน้องมิวเช็คอีกรอบครับผม อ่ะนี่ครับ
เริ่มได้ค่ะ
เริ่มได้
เดี๋ยวแค่เชคก็คือกรี๊ดกันแล้วใช่ไหม
อืม
เออ
<laughs>
ร้องเพลงไปด้วยก็ได้นะคะแอบ spoil แบบซิงเกิลใหม่อะไรอย่างงี้
โอ้ย ขอเพลงฟรีฟางแก้วได้ไหมครับ
เออ รู้จักจริงหรือเปล่าคะ
รู้จัก
พูดพูดพูดจนเฟยอยากอยากรู้แล้วเหมือนกันว่าแบบพี่มิวร้องเพลงอะไรของเฟยบางแก้วได้บ้าง
<laughs>
โอเค
เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าเกิดว่าร้องไม่ได้แก้วนี้พี่มิวต้องทานให้หมดนะคะ
โอ้ย อันนี้ไม่ได้โกรธกันใช่ไหม
เอาไม่ได้เกิด ไม่ได้ส่วนตัวเลย แล้วเราก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ
ขึ้นขึ้นมาให้หน่อยดิขึ้นมาให้หน่อยดิ
เอ่อ เอาเป็นเพลงนี้ ถ้าถ้าไม่รู้จักเพลงนี้ต้องไม่รู้จักเพลงไหนแล้วแหละตึดึง
คือดีๆอะไรอ่ะ
ห้าม
งงจริง
ห้ามมองมาทางผมนะครับ
ไม่เหรอคะ
ผมไม่รู้นะครับเพลงนี้
ขอขอเป็นเมโลดี้ได้ไหมเป็นเมโลดี้
เจอเธอออนแอเมื่อไร
ครับครับเฮ้ย
เออไม่รู้
รู้แค่ว่ายุคไหน
อืม
อ่ะแล้วท่อนฮุกอะท่อนฮุกอะ
ถ้าท่อนนี้ไม่รู้จักเนี่ยท่อนฮุกก็
จริงเหรอ
ใช่ไหมเห็นไหม
แต่ผมมาฟังหลายเพลงนะจริง
แอบเก็บเธออยู่ใน
ๆอ๋อนี่เคยฟัง
เออ อ๋อเคยฟัง
เออ แต่จำเมโลดี้จำเนื้อเพลงไม่ได้แต่จำเมโลดี้ได้
เชื่อทุกคนละที่เมื่อกี้พี่มิวพูดอะไรแล้วแบบทุกคนแบบเอ้ย
ไม่แต่เคยฟังจริงๆ
แล้วเพลงช้าเหรอ
เพลงชาลองไง
เพลง
<laughs>
อ่าเรียกว่าเราข้าม topic นี้กันไปแล้วกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับน้ำมะเขือ
อ่าโอเค ตายแล้วครับ
มือเย็นครับผม
เทศ จำชื่อได้ก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ ได้ค่ะ ระหว่างรอน้ำพี่มิวเห็นนี้หรือยังคะ
เออเมื่อกี้เห็นเห็นแฟนๆใส่ขึ้นมาถ่ายด้วยครับผม
ใช่ ไหนใครมีหมวกขอดูบ้างได้ไหมว่าเรามีจริงหรือเปล่าหรือใครยังไม่ได้เราต้องรีบทวงสิทธิ์ตอนนี้นะคะ
ลายน่ารักมากเลย
อันนี้เป็นลายที่เขาออกแบบขึ้นมาใหม่แล้วก็สามารถใส่ได้สองด้านด้วย
อืมครับ
อ่านี่ครับน้องมิวครับ
อ๋อมีแมสด้วยอยากให้ลองใส่
อ๋อ
อะไรนะเอาไม่มีให้ใส่อันไหนดีคะใส่หน้ากาก
มันเป็นยังไง นะครับ ก็คือไม่เห็นหน้าเลยเป็นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ที่สุด เราเปิดซีนให้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากมีหมวกแบบนี้ก็สามารถหาซื้อได้เหมือนกันนะคะ แค่ใบละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใส่ไป เจอฝนเจอแดดได้หมด
อันนี้คือสามารถซื้อได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วซื้อได้เลยค่ะ
ก็แมสเนี่ยครับ
แมสนี้ก็คือถ้าวันนี้เนี่ยช็อปครบ สามร้อยห้าสิบ บาทได้รับไปเลยได้รับกลับบ้านไป้เลย
โอ
เหมือนเป็นส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเต็ม
นี่ก็เป็นเป็นเวอร์ชันที่แบบสามารถซักได้
ๆซักได้ค่ะ พี่มีลองใส่ก็ได้นะ
แต่ยังไง
<laughs> ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย
<laughs>
หมายถึงพูดแทนพูดแทนคนอื่น ทำอะไรก็กรี๊ดได้หมดเลยนะคะ
เครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะ อัน อ๋อ สองแก้วเลยเหรอคะพี่เบย์
ใช่ของเฟย์แก้วหนึ่งแล้วก็น้องมิวแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับผม
เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดู reaction ทุกคนก่อน
<laughs>
เครื่องดื่มนี้จะมีสมุนไพรอ่อนๆนะครับผมจะหอมอ่อนๆปลายๆนะครับผม
อ๋อเขาพยักหน้ากันเขาพยักหน้ากัน
แพงนะว่า
มีคนช่วย confirm แล้ว
ได้อยู่ก็คือแปลว่า
เฮ้ย
ไหมคะ ได้อยู่ไหมคะ
อันนี้ได้อันนี้ได้เลยครับผม
อ่าได้ได้เลย
มันจะมีอย่างมีกลิ่นสมุนไพรแบบที่พี่เขาบอกจะมีกลิ่นมิ้นท์แต่ว่าถ้ารสจะเป็นหวานๆหน่อย
ใช่ใช่ อือฮึ
ลองลอง
มันชิมยาก
ลองเข้ามาแบบ เป็นไงครับผม
ได้อยู่ <laughs> อันนี้อร่อยค่ะอันนี้อร่อยถือว่าทานง่ายแต่ที่จริงเฟยเป็นคนชอบทานเผ็ด
<laughs>
อืม
อ๋อ
ถ้าถามส่วนตัวจะรู้สึกว่าแบบทานแล้วรู้สึกตื่นแล้วก็ fresh เลยจะเป็นเมนูอันแรกอะ
อืม
อืม
เพราะว่าบางทีแบบทานหวานมากๆเราก็จะแบบแทนที่จะตื่นอาจจะเป็นง่วงแทน
อาจะหลับนะครับผม
อ่า
แต่ว่าพี่มิวชอบเป็นแก้วที่สองใช่ไหมคะ
ใช่แก้วสองจะชอบมากสุดรู้สึกว่าถ้าถ้าทานระหว่างวันอ่ะตื่นแน่นอนมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงเรารู้เรารู้สึกแบบสดชื่นมากขึ้นครับ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดแล้วก็พี่มิวมากๆที่มาโชว์เรียกว่าเป็น
ครับ
creation เมนูทั้งสามอันวันนี้นะคะ
ครับ
ก่อนก่อนที่จะให้พี่มิวลงไปพักอีกครั้งนึงเนี่ยให้ฝากผลงานนิดนึงละกันแล้วก็อัปเดตว่าเดี๋ยวจะมีอะไรให้ติดตามได้บ้างค่ะ
ครับผม ได้เลยครับผมก็ก็ขอฝากซิงเกิลแรกของผมครับผมชื่อว่า Season of You สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของ Mew Suppasit Studio ครับผมแล้วก็ ก็ถ้าผลงานเร็วๆนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นจะไปงาน Cat T-shirt นะครับผม ก็ตามไปช่วยกันร้องเพลงด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมีเพลงแบบโอ้ประมาณ เจ็ดแปด เพลงได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนขึ้นไปด้วยครับผมก็ฝากฝากฝากด้วยนะครับทุกคน ครับผม
ค่ะเท่านี้ใช่ไหมคะ
เอาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเราต้องลงไปก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะให้พี่มิวพักนิดนึงเนี่ยจะได้แบบว่าไปถอดผ้ากันเปื้อนอะไรแบบนี้แล้วก็
อ๋อได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแอบ
อาจจะไปแอบฟังเพลงเพลงฟางแก้วนิดนึงก็ได้นะคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาร้อง
เดี๋ยวจะขึ้นมาร้องหนูจะทำเป็นเหมือนกับว่ายังไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
โอเคได้เลย
เอาละค่ะยังไงให้พี่มิวกับพี่เบิร์ดลงไปพักผ่อนข้างล่างก่อน
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
ละกัน
ครับผม
นะครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งด้วยค่ะ